ก่อนที่เราจะ แยกย้ายกันไปพักผ่อนนะไปรับเงินรับทองกันนะ เอาละ เราจะแยกย้ายกันไปรับเงินรับทองกันนะ เดี๋ยวที่หน้าเรามารวมกันที่นี่ ขอให้ตั้งใจรับพรกันนะ ก็ขอให้ลาภสักการะ อันเธอทั้งหลายที่จำเป็นจะต้องขนขวายพึงมีพึงใช้ พึงเตรียมไว้จ่ายเก็บไว้จ่าย แล้วก็เก็บไว้เพื่อการสงเคราะห์ในพระพุทธศาสนาทั้งหลายทั้งปวงนี้แล บุญกุศลที่เธอได้ทำไว้ในพระพุทธศาสนาอันมีองค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ในเนื้อนาบุญแห่งเราทั้งหลาย บุญอันมีพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญที่ดีที่สุดของเราทั้งหลาย บุญอันเกิดจากเจตนาที่มีเห็นความบริสุทธิ์ ในพระพุทธศาสนาว่าเป็นเนื้อนาบุญของเรา เป็นสรณะคือเป็นที่พึ่งอันยอดเยี่ยม บุญอันเกิดจากความที่รู้คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายรู้คุณของบิดามารดาและครูบาอาจารย์พรหมเทวดา บุญเหล่านี้เนี่ย ขอให้มีผล กับสิ่งที่เธอทุกคนที่เรียกว่าลาภสักการะ จงได้ปรากฏแก่เธอทุกๆคน ที่เรียกกันง่ายๆว่าไหลมาแล้วก็เทมา ไม่ขาดสาย คำว่าไม่มีหรือคำหมดไปหรือว่าน้อยเกินไปบกพร่องไปจงได้ปรากฏให้เธอได้เห็น จงมีแต่ความรู้สึกว่ามันยังมีอยู่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีอยู่มากขึ้นมากขึ้นมีจนเราสามารถพอพอมีพอใช้พอกินพอที่จะแบ่งปันไปทำบุญ ในจำนวนที่เราพึงพอใจว่านี่คือความพอใจของการละ ที่จะได้เอาไปใน สงเคราะห์ในพระพุทธศาสนาได้ ก็ขออำนาจ ดึงที่มีพระพุทธเจ้าเป็นทรงเป็นประธานโดยเฉพาะ ครูบาอาจารย์มีหลวงปู่ปานและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายที่เป็นพรหมและเทวดา ที่มีจิตใจเห็นเธอด้วยความรักและความเมตตา ขอให้เจตนาของทุกๆคนที่ตั้งเป็นกิจอันปรารถนาที่กระทำในพระศาสนานี้ จงได้รับผลคือความคล่องตัวความบริบูรณ์สมบูรณ์พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์แล้วก็อริยทรัพย์ มีความพรั่งพร้อมโดยไม่ขาดตกบกพร่องทั้งบุคคลที่เกื้อกูลทำให้เธอเกิดทรัพย์ ทั้งหนทางที่ทำให้เธอได้ทรัพย์มาได้โดยง่าย ทั้งสิ่งที่เป็นอุปสรรคอันจะขวางทางเธอนั้นก็สลายไปได้ง่าย ขอให้กาลสมัยอันเป็นบุญที่ส่งผลให้เธอค้ำจุนเวลาเธอตั้งใจทำสิ่งใดๆ เหมือนถูกเปิดเปิดโล่งโปร่งสว่าง ไม่มีสิ่งใดมามืดมนขัดขวางในสิ่งที่เธอตั้งใจกระทำแม้แต่คราวเดียว ขอพระพุทธานุภาพและพระธรรมานุภาพสังฆานุภาพคุณของบิดาและมารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายพรหมและเทวดาได้โปรดบันดาลให้สิ่งที่เป็นความปรารถนาของข้าพเจ้า ที่ปรารถนาให้เธอทั้งหลายเป็นผู้มีทรัพย์มากมีความมีลาภสักการะมากมีความคล่องตัวมากมีความสุขในอริยทรัพย์ของเธอมาก สิ่งนี้จงได้ปรากฏเป็นจริงนับแต่นี้เป็นต้นไปตราบเท้าของเธอ จะได้ถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ